อารมณ์กับจิตต่างกันอย่างไร อารมณ์กับจิตต่างกันไหม ใครเป็นผู้รู้ใคร จิตเป็นผู้ไปรู้อารมณ์ เพราะฉะนั้นอารมณ์คืออะไร อารมณ์ก็คือสิ่งที่ ถูกรู้ หรือว่าสิ่งที่จิตเข้าไปรับรู้ อารมณ์กับ จิต ใครเป็นแขก ใครเป็นเจ้าของบ้าน อารมณ์เป็นแขก จิตเป็นเจ้าของบ้าน แขกมา ถ้าเจอแขกดี รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย สัมผัสนุ่มนวลยั่วยวนใจ เรื่องราวน่าใคร่น่าปรารถนา เจ้าของบ้านออกไปรับแขกแล้วจะรู้สึกอย่างไร พอใจรักใคร่ติดใจไหม เป็นทุกข์ไหม ทำไมทุกข์ ความรักใคร่พอใจทำไมทุกข์ พอแขกคงที่ไหมแขกอ่ะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปอย่างอื่น เดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้น ถ้าไปติดใจแขก พอแขกเปลี่ยนแปลงไปก็ เศร้าโศก เสียใจ คับแค้นใจ หลั่งน้ำตา เนี่ยโทษของการไป ติดแขก แล้วที่จะไม่เปลี่ยนแปลงมีไหมแขกไม่เปลี่ยนแปลง เจ้าของบ้านเปลี่ยนแปลงไหม เพราะฉะนั้น ตัวของตัวเองก็ยังเปลี่ยนแปลง และจะไปให้คนอื่นไม่เปลี่ยนแปลงได้อย่างไร ร่างกายของตนเอง คงที่ไหม เป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดได้ไหม เปลี่ยนแปลง จิตใจของตัวเองคงที่ไหม เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นคนอื่นจะเปลี่ยนแปลงบ้างได้ไหม ยอมรับไหม ยอมลงได้ยอมเป็นก็เย็นได้ ฉะนั้น มีแขก มีสิ่งใดก็ให้รู้ว่า มีสิ่งไม่เที่ยง มีก็มีให้เป็น ก็ไม่เป็นทุกข์ มีเป็นมีให้เป็นคือมีรู้ว่าเรามีสิ่งของชั่วคราว สักวันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป